ตอนนี้มันมีแผงที่มีกำลังวัตต์เนี่ยมากกว่า 500 วัตต์แล้วทีเดียว สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY ครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องระบบโซลา่าร์เซลล์ไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งหรือว่าพาไปชมสถานที่ที่เขาใช้งานระบบโซลา่าร์เซลล์ก็ดีนะ ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะครับ มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องระบบโซลา่าร์เซลล์มาปรึกษามาอยากจะติดตั้ง หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้กันต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้ความสนใจในเรื่องของระบบโซลา่าร์เซลล์แล้วก็เป็นพลังงานทางเลือกเป็นพลังงานสะอาดนะฮะเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับลูกหลานเรานะครับ ได้มีพลังงานสะอาดใช้ได้ลดมลภาวะใช้แล้วก็ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายให้ประเทศด้วยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีแผงโซลา่าร์เซลล์รุ่นใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ที่กำลังวัตต์สูงขึ้นนะเมื่อสมัยที่ผมเริ่มเข้ามาศึกษาใหม่ๆเนี่ยแผง 200 วัตต์ 300 วัตต์เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ราคาสูง แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแผงที่กำลังวัตต์เนี่ยค่อนข้างสูงแล้วพอเริ่มเข้ามาทำในเรื่องของธุรกิจโซลา่าร์เซลล์นะครับเริ่มติดตั้งเริ่มอะไรก็มีแผง 400 วัตต์มา 450 วัตต์นะครับ440 วัตต์ 445 วัตต์ก็รู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วนะแต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มันมีแผงที่มีกำลังวัตต์เนี่ยมากกว่า 500 วัตต์แล้วทีเดียว หลายคนก็บอกโหเคยเห็นแล้วนะแผง535 วัตต์ 540 วัตต์อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ชอบนะครับสนใจที่อยากเอามาติดตั้งด้วยความที่ว่าแผงมัน 1 แผงเนี่ยให้กำลังวัตต์สูงเพราะฉะนั้นในระบบไม่ว่าจะเป็นติด 5 กิโลวัตต์ 3 กิโลวัตต์จะทำให้ใช้จำนวนแผงเนี่ยน้อยลง วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังว่าแผงลักษณะที่กำลังวัตต์สูงๆแบบนี้นะครับดีหรือไม่ดีต่อระบบโซลา่าร์เซลล์ยังไงบ้างครับแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงแผง 500 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยนอกจากจะเป็นแผงรุ่นใหม่แล้วนะครับมันก็จะได้แผงที่มีกำลังวัตต์สูงด้วยเพราะฉะนั้นในบ้านที่มีข้อจำกัดนะฮะเรื่องพื้นที่การติดตั้งแผงเนี่ยมันจะทำให้เราใช้จำนวนแผงเนี่ยน้อยลงไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อเท็จจริงดีกว่านะครับว่าแผงที่กำลังวัตต์สูงๆอย่างที่บอกเนี่ยนอกจากเรื่องของจำนวนแผงที่เราจะใช้น้อยลงแล้วเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพของระบบโซลา่าร์เซลล์เราเนี่ยมันดีขึ้นจริงไหมนะครับก่อนอื่นเรามาต้องทราบก่อนว่าถ้าเราจะต้องการใช้แผงที่กำลังวัตต์สูงๆแบบนี้นะฮะ500 วัตต์ขึ้นไปก็ดีนะครับเราจะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่ามีข้อมูลอะไรบ้างแน่นอนนะครับเมื่อแผงมีกำลังวัตต์สูงขึ้นทำให้ขนาดของตัวแผงเนี่ยก็ต้องมีความใหญ่ขึ้นแน่นอนนะในช่วงที่เราใช้งานที่ผ่านมานะครับแผง 330 วัตต์แผง 400 วัตต์ 440 วัตต์ขนาดจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวแต่เมื่อแผงที่มีขนาดกำลังวัตต์เนี่ยมากขึ้นไปนะครับ500 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยแผงมีขนาดใหญ่ขึ้นกว้างคูณยาวเนี่ยมากขึ้นแล้วมีผลยังไงครับเดี๋ยวเรามาลองดูขนาดปกติที่เราใช้งานกันอยู่ก่อนนะฮะแผงขนาดปกติที่เราใช้งานกันนะครับไม่ว่าจะเป็น 440 วัตต์ 445 วัตต์เนี่ยมันจะมีขนาดกว้างคูณยาวเนี่ยประมาณนะครับ 1,000 มิลลิเมตรคูณ 2,000 มิลลิเมตรก็คือ 1 เมตรคูณ 2 เมตรนั่นแหละ ผมยกตัวอย่างแผงขนาด 440 วัตต์ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะมีขนาดประมาณ 1,000 กับ 2 มิลลิเมตรแล้วก็ยาวนะฮะ 2,150 มิลลิเมตรแล้วแผงชนิดนี้นะครับ จะมีแรงดันอยู่ที่ 43.9 โวลต์ ท่านผู้ชมจำตัวเลขตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่พอเป็นแผง 500 วัตต์นะครับ แผงจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ผมยกตัวอย่างในขณะที่อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ขนาด 530 วัตต์ จะมีความกว้างคูณยาวอยู่ที่ 1,134 มิลลิเมตรคูณ 2,285 มิลลิเมตร นี่คือกว้างแล้วก็ยาวขึ้นไปอีกนะครับ แล้วให้แรงดันอยู่ที่ 41.64 โวลต์ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ จากตัวเลขที่ผมบอกนะฮะ กว้างคูณยาว แน่นอนว่าชุดในการที่จะยึดพวก กับโครงหลังคากับแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้องมีขนาดที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นตัวรางนะครับ ความกว้าง ความยาวขนาดอะไรพวกนี้เขาจะต้องมีการปรับ แน่นอนว่าบางทีพวกนี้มันจะเป็นชุดสำเร็จมา หรือว่าเป็นชุดที่เขาจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ แต่พอขนาดมันไม่ได้ เรียกว่าจะบอกว่าไม่ได้มาตรฐานก็ไม่เชิงนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นใน mass ที่เขาสั่งผลิตมาในปริมาณมากๆเลยตรงนี้มันก็จะมีต้องสต็อกในส่วนหนึ่งไว้ เพราะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะสูงขึ้น แน่นอนว่าผู้ที่ให้บริการติดตั้งนะครับ ก็คงต้องเอามาบวกกับผู้ที่ต้องการจะติดตั้งหรือเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ บวกเพิ่มไปนิดหน่อยแหละตรงนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สำคัญมากมาย ราคาอาจจะไม่ได้กระโดดขึ้นไปแบบเป็นพันหรือเป็นหมื่นนะครับ ก็อาจจะแบบหลัก10หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกัน แต่ประเด็นหลักของเรื่องนี้นะฮะมันจะไปมีผลกับตัว efficiency ของระบบโซลาร์เซลล์ที่เราจะติดตั้งครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟกราฟหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมลองดูกราฟนี้นะครับ กราฟนี้นะครับเป็นกราฟ Inverter นะฮะเป็น efficiency ของ Inverter ยี่ห้อ เรียกว่ายอดนิยมในขณะนี้เลย นั่นก็คือหัวเว่ย ให้ดูกราฟ 3 เส้นนี้ประกอบระหว่างที่ผมพูดไปด้วยนะครับในกราฟนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีกราฟเส้นสีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีดำ กราฟนี้นะครับเป็นกราฟเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ Inverter นะครับเทียบกับแรงดันรวมจากแผงของโซลาร์เซลล์เรามาลองยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพเลยนะครับในระบบที่เราใช้งานกันเนี่ยสมมติว่าเอาที่ 10 กิโลวัตต์เลยนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจน ถ้าเราติดตั้งด้วยแผงขนาด 440 วัตต์ แล้วยึดตามระเบียบของการไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะให้ทำการขออนุญาตขนานไฟหรือขออนุญาตขายไฟได้เนี่ยก็คือเราจะต้องติดแผงรวมแรงดันแล้วนะครับรวมวัตต์แล้วเนี่ยรวมกำลังของแผงแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกินกำลังของ Inverter อันนี้จะต้องมีวงเล็บว่านับแผง นะฮะหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อนับรวมกันแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พอดีเป๊ะแต่มันจะต้องไม่แบบเกินไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือนับจากจำนวนแผงแล้วต้องใกล้เคียงกับจำนวนวัตต์ที่ เราจะติดตั้ง Inverter เช่น 10 กิโลวัตต์เนี่ยมันจะต้องอาจจะเป็น 9,800 9,900 หรือถ้าหมื่นก็หมื่นต้นๆหมื่นแบบหมื่นหลัก 10 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้การนับแผงเอา ซึ่งในกรณีนี้นะครับปกติแล้วถ้าเป็น 440 วัตต์นะหรือ 445 เนี่ยจะใช้แผงกันอยู่ที่ประมาณ 22 แผงนะฮะอันนี้คือมาตรฐานเลยนะ โดยในระบบ 10K นะครับ ถ้าเราต่อเป็น 2 string นะครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็น 2 string อยู่แล้ว string เดียวไม่ได้ string ก็คือว่าเอาแผงเนี่ยมาอนุกรมกันนะครับ แรงดันมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่แอมป์จะเท่าเดิม รวมกันแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ใน range ของ Inverter ที่รับแรงดันตรงนั้นได้ เช่น สมมุติว่าบอกว่า Inverter นี้รับแรงดันได้ 400 500 โวลต์พอเราอนุกรมกัน1 string เนี่ยจะต้องไม่เกิน 500 โวลต์ แล้วแผงที่เหลือทำไงก็ต้องเอามาอนุกรมอีก string หนึ่งก็เป็น2 string แล้วเอา2 string นี้มาขนานกันโวลต์มันก็จะเท่าเดิม แล้วก็จะทำให้ได้กระแสเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นหลักไฟฟ้าง่ายๆ อันนี้ท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจอยู่อ่ะทีนี้ใน 10K นะครับเรามาอนุกรมกัน2 string แล้วก็เอามาขนานกันเนี่ยมันจะแผงละ string ละ11 แผงก็เอามาคูณกันนะครับ 2 ชุดเนี่ยก็คือ 440 วัตต์คูณ 2 ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าแผง 440 วัตต์เนี่ยมีแรงดันอยู่ที่ 43.9 โวลต์ เมื่อเอาอนุกรมกัน 11 แผงก็เอา 43.9 คูณ 11 นะครับท่านผู้ชมก็จะออกมาที่ 482.9 โวลต์ตีซะ483 โวลต์นะครับ แต่ทีนี้ในทางกลับกันครับ ถ้าเราใช้แผง 530 วัตต์ เราก็จะต้องใช้แผงเนี่ยจาก 22 แผงนะครับ จะเหลือแค่ 18 แผงนะ เพราะว่าเอามาคูณกันเนี่ยมันก็จะได้อยู่ที่ใน range ที่เขาว่านะครับ แล้วมันก็จะต้องเป็นเลขคู่ด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าได้ 19 แผงก็จริง แต่ว่าพอมาเป็น 2 string เนี่ยมันก็จะมีแผงละ 9 แผงกับอะไรล่ะ10 แผงอันนึง 9 แผงกับ string นึงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องเป็น 9 9 ก็คือ 18 แผง แล้วนำมาขนานกันนะครับ แผง 530 วัตต์เนี่ยจะมีแรงดันอยู่ที่ 41.64 โวลต์ใช่ไหมครับพอเอามาคูณกันจะได้แรงดันออกมานะครับที่ 374.76 โวลต์ก็คือตีถ้า 375 แหละนะครับอาจจะเห็นว่าใช้แผงน้อยกว่าและ 18 แผงกับ 22 แผงนะครับ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกราฟนะครับท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครที่อาจจะจบมาทางด้านคำนวณหรือวิศวะอาจจะมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆนะแต่ถ้าท่านผู้ชมที่อาจจะยังดูกราฟไม่เข้าใจนะครับผมมาคุยไปพร้อมๆกันเลย เราจะสังเกตว่าแผงขนาด 530 วัตต์เนี่ยนะครับประสิทธิภาพของ Inverter เนี่ยจะไปตกอยู่เส้นกราฟสีฟ้าท่านผู้ชมดูตามทันนะ เส้นสีฟ้า นั่นก็คือประสิทธิภาพจะต่ำกว่าการที่เราใช้แผงขนาด 440 วัตต์มาอนุกรมกัน 2 string นะครับ ซึ่งแผง 440 วัตต์เนี่ย efficiency เขาจะไปตกอยู่ในเส้นของกราฟเส้นสีส้มครับ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ เรามาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเลยนะครับ จากกราฟว่าบ้านเราควรติดตั้งด้วยแผงขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ซึ่งตรงนี้เห็นไหมว่ากราฟในเส้นสีส้มเนี่ยมันจะอยู่ในเส้นของ efficiency ที่สูงกว่านะครับ ในเส้นสีฟ้าเนี่ยมันจะ efficiency เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่ต่ำกว่า และในขณะเดียวกัน งั้นเราบอกว่าถ้างั้นเราใช้แผงที่กำลังวัตต์น้อยกว่านี้เลยนะแผงแบบ 150 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูว่าเมื่อบวกแรงดันกันแล้วเนี่ยมันอนุกรมกันปุ๊บแรงดันรวมมันอาจจะทะลุไปแบบ 700-800 เลย ซึ่งก็ทำให้ efficiency ต่ำลงมาอีกอยู่ดี เพราะนั้นเนี่ยต้องดูนะครับในระบบที่เราออกแบบเนี่ยเราต้องออกแบบให้อยู่ใน range ของ efficiency ที่ดีที่สุดณตอนนั้นเลยนะอันเนี้ยเราก็พูดถึงในพื้นที่ที่ไม่มีขีดจำกัดว่า มีพื้นที่ติดเพียงพอ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าติดตั้งกับทีมงานที่เขามีการคำนวณนะครับ ก็จะดูให้แหละว่าแผงขนาดนี้เหมาะกับพื้นที่ขนาดนี้ไหมหรือควรจะใช้แผงใหญ่ขึ้นเพื่อลดพื้นที่ลงอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมาคุยกัน อันเนี้ยเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่อาจจะไม่เคยเห็นกราฟนี้ก็จะชอบว่าอยากได้แผงใหญ่แผงรุ่นใหม่ 530 วัตต์เนี่ยลองดูกราฟนี้แล้วลองพิจารณาเองนะครับว่าระบบของท่านผู้ชมเนี่ยเหมาะที่จะติดแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ติด Inverter ยี่ห้อหัวเว่ยเป็นอาจจะเป็นโซฟาเราจะเป็น INVT หรือยี่ห้ออื่นก็ดี ลองดูกราฟตัวนี้นะครับ ทางผู้ติดตั้งเนี่ยจะมี หรือไม่มีก็ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือสอบถามไปทางโรงงานผู้ผลิต เขาจะมีกราฟตัว efficiency ตรงนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมลองมานั่งคำนวณก็ได้หรือปรึกษากับทีมติดตั้งก็ได้นะฮะถ้าติดตั้งกับผมเนี่ยเราก็จะดูตรงนี้ให้ด้วยอยู่แล้วจะพยายามติดตั้งให้ได้ในส่วนของกราฟที่เป็น efficiency ที่ดีที่สุดระบบนั้นเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่กำลังอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับและเช่นเคยครับเรามี Facebook กลุ่มอยู่นะฮะชื่อพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตนะฮะก็เข้าไปกดจอยกันได้ที่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับแล้วถ้าชอบผลงานของช่องเราอยากจะสนับสนุนนะครับง่ายๆเลยครับกดลิงก์เลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ